เหมือนกับเรื่องราวที่เราจะเล่าต่อไปจากนี้ทีมข่าวของเราเนี่ยนะไปเจาะประเด็นเลยเพราะอะไรคุณผู้ชมเพราะว่ามันมีกระแสข่าวออกมาว่าพิธีกรชื่อดังอย่างคุณหนุ่มคงกะพันเนี่ยนะฮะถูกปลดฟ้าผ่ากับการเป็นพิธีกรของทางช่อง 7 SD
อา
รวมไปถึงค่ะคุณหนุ่มคงกะพันเตรียมบินหอบลูกไปอยู่ใช้ชีวิตในต่างแดนแล้วหนีเมืองไทยไปอยู่ในต่างแดนคุณหนุ่มคงกะพันเนี่ยออกมาเคลียร์นะคุณผู้ชมขาในส่วนของอินสตาแกรมของตัวเองในโซเชียลของตัวเองเคยออกมาโพสต์บอกว่าตนเองก็ตกใจกับข่าวที่เกิดขึ้นแบบนี้เหมือนกันว่ามันเป็นไปได้อย่างไรกับข่าวที่มันออกมาว่าถูกปลดบ้างแหละข่าวว่าหอบลูกไปต่างประเทศบ้างแหละงงไปเลยวันนี้ค่ะทีมข่าวของเรามีโอกาสไปเจอคุณหนุ่มคงกะพันนะคะเรียกว่าเป็นการเคลียร์ทุกประเด็นร้อนๆหลายๆคนอยากรู้ในเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่าเป็นอย่างไรฟังจากปากคุณหนุ่มคงกะพันกันก่อนเลยค่ะ
ก็ไม่ได้หนีไปไหนนะฮะก็อยู่เหมือนเดิมแล้วก็ตกใจเหมือนกันเพราะว่าทุกคนถามหมด เดินไปไหนมาไหนก็มีแต่คนบอกอ้าวพี่นึกว่าไปอเมริกาแล้วบอก <laughs> ไม่รู้เรื่องเลยไม่รู้เรื่องเลยนะครับเพราะว่าเราก็ทำงานปกติอยู่บ้านปกติดูแลลูกๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะทำ YouTube ปรากฏว่ากดลิงก์เข้าไปดูที่เพื่อนแชร์มาให้ก็เป็นข่าวตามนั้นนะครับว่าหอบลูกสามหนีไปต่างประเทศ โดนถอดปลดกลางอากาศอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยก็โอ้โหมีหลายข่าวเลยเราก็เลยแบบ มีแบบ ไปทำศัลยกรรมมาจน ไม่กล้าออกไปไหนด้วย <laughs> ก็เลยแบบว่าเดี๋ยวนี้ fake news มันเยอะเนาะไม่มีเลยไม่มีเลยเพราะว่าไปไม่ได้เพราะว่าครอบครัวก็พี่หนุ่มมีลูกตั้ง3คนซึ่งก็ต้องเรียนหนังสือที่นี่แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ก็ยังอยู่ที่นี่เนาะ แล้วก็ตัวภรรยาอะไรก็อยู่อะไรเงี้ยเราก็ถึงจะมีปัญหาอะไรลำบากแค่ไหนก็คงต้องอยู่แหละก็เหมือนท่านก็จะดูดวงเก่งอะไรเงี้ยท่านก็จะบอกว่าเฮ้ย มีโอกาสนะถ้ามีคนชวนให้ไปอยู่ต่างประเทศเนี่ยไปเลยนะดีมากอะไรเงี้ย แต่ใจเราก็ไม่รู้อันนั้นอาจจะเป็นเรื่องข้างหน้าแต่ว่า ในวันนี้ไม่มีหรอกแต่ตัวพี่เฉยๆเพราะว่า มันก็ เจอมาเยอะเจ็บมาเยอะ <laughs> เพราะฉะนั้นเรื่องปกตินะครับก็ไม่ได้ ไปอะไรเขาหรอกแต่ว่าก็พยายามเตือนคนที่เจอหรือว่าก็เป็นอุทาหรณ์ให้กับทุกคนนะครับว่าจริงๆแล้วเดี๋ยวนี้ fake news มันเยอะมากเพราะฉะนั้นเวลาอ่านอะไรอะไรก็ต้องไตร่ตรองดีๆ
เคลียร์ชัดนะฟังจากปากเขา
เคลียร์ชัดจริงๆมันก็มีข่าวกระแสโน่นนี่นั่นน่ะแต่ว่าสุดท้ายต้องไปฟังจากปากเขาเองนะ
ค่ะ จริงเพราะปัจจุบันนี้คุณผู้ชมมันมีเพจต่างๆเกิดขึ้นเยอะมากใครอยากจะทำเพจก็ลุกขึ้นมาหยิบ
เออ ค่ะ
Facebook นะเข้า Facebook แล้วก็สร้างเพจได้เลย
เออ
สร้างเพจเสร็จปุ๊บ
สร้างเรื่องด้วย
สร้างเรื่องใช่ต้องสร้างเรื่องกุข่าวขึ้นมาเลยเพราะอะไรเพราะถ้าข่าวปกติมันไม่ทันกับสื่อไงไม่ทันกับสื่อหลักต่างๆอยู่แล้วเพราะสื่อหลักเขามีทีมข่าวมีคนออกไปสัมภาษณ์มีคนออกไปภาคสนามต่างๆแต่
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า
บรรดาเพจต่างๆที่สร้างขึ้นมาคุณผู้ชมมันก็สร้างเรื่องขึ้นมากุข่าวขึ้นมาเพื่อให้คนเนี่ยสนใจอัลกอริทึมต่างๆมันจะได้มีคนเข้ามาเยอะแล้วพออัลกอริทึมเยอะหรือว่าคนเยอะแล้วปุ๊บมันจะมีอำนาจในการต่อรองขายของในเพจต่างๆหรือแม้แต่ขายเพจรวมไปถึงหรือแม้แต่เปิดเป็นเว็บพนันนะคะดึงคนเข้าไปเว็บพนันก็มีส่วนใหญ่มันมาจากไอ้เพจพวกนี้นั่นแหละ
อื ม อืม อ๋อ โอ้ยเดี๋ยวนี้มีอะไรแบบนี้ด้วยเหรอดิฉันเพิ่งรู้ว่ามันทำกันเป็นขบวนการอะไรอย่างนี้เลยนะ
ใช่ ใช่คุณ
เออแต่ว่ายังไงก็ต้องระวังเนาะพวกเพจเหล่านี้คือถ้าสมมติว่าคุณจะสร้างเรื่องคือมันอาจจะมีทั้งเรื่องจริงไม่จริงบ้างเรื่องที่ลือกันบ้างแต่คุณก็ต้องระวังให้ดีว่าคุณอาจจะโดนฟ้องได้ถ้าว่ามันเป็นเรื่องที่ทำให้อีกคนนึงเขาเสื่อมเสียชื่อเสียง
ใช่ ค่ะ จริง
นะคะหมิ่นประมาทอะไรอย่างเงี้ยระวัง
เนี่ยอันนี้คือต้องเตือนนะเตือนทุกคนเลยอยู่ดีๆคุณจะลุกขึ้นมาทำเพจเนี่ยนะคุณต้องดูว่าเพจของคุณเนี่ยเป็นคอนเทนต์ประมาณไหนสร้างสรรค์หรือทำลายเพราะล่าสุดเมื่อเช้านี้เห็นข่าวมาอีกแล้วบอกว่าคุณตุ๊กกี้เนี่ย
เออ ค่ะ เออ อ๋อ
<laughs> ออกไปคลอดลูก
อ่ามีลูกแล้วเหรอ
เพิ่งคลอดลูกลูกตาย
บ้า
เป็นข่าวกุมาแบบนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวประเด็นคือเขาท้องตอนไหนก่อน
จริง
เอาความจริงเอาเรื่องจริงสักเสี้ยวหนึ่งไหมมีมั้งไหม
ฮะ ยากแค่ตุ๊กกี้อุ้มเด็กแค่ตุ๊กกี้อุ้มเด็ก
เออ
แล้วก็กลายเป็นว่าตุ๊กกี้คลอดลูกลูกตาย
โถ
เฉยเลย คือเดี๋ยวนี้มันมีอะไรแปลกๆแบบนี้คุณผู้ชมถึงบอกว่าเวลาอ่านข่าวหรือว่าเวลาดูข่าวนะคะคิดเยอะๆเพราะว่าอะไรเพราะว่าบางทีเนี่ยข่าวมันไม่มีมูลเลยมันสร้างเรื่องขึ้นมากุข่าวขึ้นมาเลยดูหลายๆสื่อเปรียบเทียบกันข่าวมันจะไปในทิศทางเดียวกันถ้าข่าวที่มันฉีกออกไปหรือแหวกแนวออกไปนั่นคือพึงไว้เลยว่ามันคือข่าวปลอม 90%
อืม อื มนะคะมีสตินะในการเสพข่าวด้วย
ใช่ค่ะ